สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมนายธนาธรรม บุบผารามนะครับ เลขรหัส 62104010133 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำภาพยนตร์เรื่อง The Platform กันครับ
Hello, Jam.
The Platform นะครับเป็นภาพยนตร์ของสเปนนะครับ Original by Netflix นะครับ เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญ โดยมีผู้กำกับชื่อ เกาดอ กัสตูเล อูรูเตีย และนักแสดงชื่อ อีวาน มาสเซเก อันโตเนีย ซานฮวน ซึ่งชื่อที่กล่าวมานะครับ อาจจะไม่คุ้นชื่อใครหลาย ๆ คนนะครับ แต่ทำไม ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ถึงได้รับความนิยมในช่วงหนึ่งครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ครับผมประเด็นแรกนะครับเพราะเรื่องที่น่าสนใจ เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และตอนจบที่คุณคาดไม่ถึงนะครับ ถ้าคุณดูกับเพื่อนแล้ว คุณจะคุยกับเพื่อนไม่หยุดนะครับ เพราะว่าในหนังนะครับ มีอะไรให้ตีความอีกเยอะมากเลยครับ ส่วนเนื้อเรื่องขยายนะครับ เนื้อเรื่องโดยย่อนะครับตัวเอกได้เข้าคุกที่มีคนไม่อยากเข้ามากที่สุดนะครับ แต่ละคนนะจะอยู่เป็นชั้นๆไปนะครับ โดย1ชั้นนะครับจะมี2คนนะครับ ที่ไม่อยากเข้านะครับ เพราะว่าอาหารทุกมื้อนะครับ จะลงมาทีละชั้นทีละชั้นนะครับ โดยชั้นที่1นะครับ คนที่อยู่บนชั้นที่1นะครับ จะได้รับประทานก่อนนะครับ และลงมานะครับ คนที่อยู่ชั้นที่2ครับจะได้รับประทานต่อจากคนอยู่ชั้นที่1ครับ โดยชั้นที่3นะครับ ก็จะได้รับประทานต่อจากชั้นที่2นะครับ จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และมันจะเป็นยังไงต่อ หนังจะเป็นยังไงครับ เชิญติดตามกันเองนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ประเด็นที่2นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ โดยผมคิดว่านะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูง่ายแล้วก็ดูยากในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะว่าในเรื่องนะครับ จะมีอะไรให้เราคิดตลอดครับ โดยคนที่ชอบดูหนังสบายๆ หรือว่าชอบดูหนังที่ไม่คิดมากนะครับ อาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้นะครับ ส่วนคนที่ชอบหนังแนวนี้ครับ หนังเรื่องนี้นะครับ ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่สามารถทำหน้าที่ของมันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับ สามารถตีความได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น อาหารที่ลงมาในแต่ละชั้น บางคนเปรียบเสมือนสิ่งที่ธรรมชาติให้แก่มนุษย์นะครับ โดยมนุษย์กันเองเนี่ยนะครับที่ชอบแข่งแย่งชิงดีนะครับ จนลืมความเป็นมนุษย์เสียเองนะครับ เป็นต้นครับ ประเด็นที่3นะครับ เป็นที่นิยมนะครับ เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ลงใน Netflix ในช่วงโควิดนะครับ จึงทำให้คนนิยมดูภาพยนตร์ใน Netflix เป็นอย่างมากนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ตีความได้อย่างกว้างขวางนะครับ ต่างคนต่างความคิดไม่มีถูกไม่มีผิด พร้อมทั้ง นักแสดงที่ไม่ใช่ระดับฮอลลีวูดพล็อตเรื่องที่น่าสนใจ จึงทำให้หนังเรื่องนี้ได้รับความนิยมไปอย่างง่ายเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการแนะนำหนังเรื่อง The Platform นะครับ เป็นหนังนอกกระแสทุนต่ำที่เป็นที่สนใจในระยะหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าพล็อตเรื่องที่น่าสนใจ และตอนจบที่น่าประหลาดใจนะครับ รวมไปถึงการตีความของแต่ละคนนะครับ ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร หาดูง่ายๆเพียงมี Netflix นะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับฟังจนมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ